พบกับสรุปประเด็นข่าวร้อนทางพระพุทธศาสนากับ BPCT Report เจ้าคุณเสน่ห์เจ้าอาวาสวัดปรมัยยิกาวาสวรวิหารเกจิดังแห่งเกาะเกร็ดมรณภาพอย่างสงบ เมื่อวันที่ 21 มีนาคมที่ผ่านมานั้น วัดปรมัยยิกาวาสวรวิหารเปิดเผยว่าหลังจากพระราชญาณมงคลเสน่ห์ปภังกโรเจ้าอาวาสวัดปรมัยยิกาวาสวรวิหารมีอาการปวดท้องเฉียบพลันเมื่อรุ่งเช้าของวันอาทิตย์ที่ 21 มีนาคมคณะศิษย์ได้อาราธนาท่านส่งตัวเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลนนทเวชอำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรีเป็นการด่วนคณะแพทย์ได้พยายามรักษาอาการและกู้สถานการณ์ของท่านเป็นการด่วนแต่อาการของท่านเข้าสู่ภาวะวิกฤตและได้ถึงแก่มรณภาพด้วยอาการอันสงบเมื่อเวลา 12:45 น.วันอาทิตย์ที่ 21 มีนาคม พุทธศักราช 2564 ด้วยภาวะหลอดเลือดสำคัญที่หน้าท้องโป่งพองและปริแตกเป็นเหตุให้ความดันโลหิตตกและถึงแก่มรณภาพสิริอายุเข้าสู่ปีที่ 71 พรรษา 50
เสพเมถุนแล้วก็บอกว่าการเสพเมถุนเนี่ยสามารถที่จะปฏิบัติธรรมได้
ใช่ค่ะ เป็นวิธีที่อาจจะทำ
พระวัดป่าคำสอนผิดเพี้ยนให้เสพเมถุนได้บุญเพิ่ม เจ้าคณะจังหวัดฝ่ายธรรมยุตพร้อมกับสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดศรีสะเกษลงพื้นที่ตรวจสอบวัดป่าหลังมีคลิปคำสอนเผยแพร่หลุดออกมาอนุญาตให้ผู้ปฏิบัติธรรมเสพเมถุนได้เพราะเชื่อว่าเป็นส่วนหนึ่งในการกระทำสมาธิเพื่อให้หลุดพ้นจากกรรมเสียงของการเทศนาบางช่วงบางตอนของพระรูปหนึ่งที่มีหลักคำสอนในการปฏิบัติที่ทำผิดเพี้ยนจากหลักคำสอนตามหลักพระพุทธศาสนาจนมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ว่าเหมาะสมหรือไม่ซึ่งได้มีข้อผิดเพี้ยนออกไปโดยเน้นให้สามารถเสพเมถุนขณะปฏิบัติธรรมได้ประกอบกับได้มีสามีของผู้ที่เข้ามาปฏิบัติธรรมอยู่ที่วัดพอภรรยาเดินทางกลับบ้านมีอาการที่เปลี่ยนไปโดยเชื่อว่าการเสพเมถุนขณะปฏิบัติธรรมทำให้มีสมาธิและได้บุญเพิ่มขึ้นขณะที่เข้าไปดูคลิปที่ถ่ายไว้ใน
คุณผู้ชมฮะพอทันทีที่ภาพนี้มีการเผยแพร่ออกมาคลิปนี้มีการเผย
Facebook ของทางวัดคำสั่งสอนที่เทศนาของหัวหน้าที่พักสงฆ์ที่ถูกถ่ายไว้มีคำสอนที่ล่อแหลมในทางผิดเพี้ยนเช่นกันโดยภายหลังจากการมีการพูดคุยหัวหน้าที่พักสงฆ์วัดป่าเนื้อนาบุญพบกับหลวงตากรัญญาโดยชี้แจงอ้างว่าในการเทศนาคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้โยมปฏิบัติเน้นตามหลักศีล 5ส่วนศีลข้อ 3 กาเมสุมิจฉานั้นคือแปลความหมายได้ว่าห้ามประพฤติผิดในกามผิดสามีผิดภรรยาผู้อื่นหากมีคู่อยู่แล้วไม่ได้ห้ามในการเสพเมถุน มีความสุขทางกามอารมณ์กับคู่รักของตนเองที่ถูกต้องตามกฎหมายซึ่งตนก็คิดว่าไม่น่าจะเป็นความผิดและไม่ผิดศีลไม่ได้ห้ามว่าถือศีลนุ่งขาวห่มขาวแล้วห้ามนอนกับสามีภรรยาของตนซึ่งอาจจะทำให้ครอบครัวแตกแยกได้โดยพระวินัยเมธีเจ้าคณะจังหวัดได้แนะนำให้หัวหน้าที่พักสงฆ์ดังกล่าวได้เปลี่ยนคำเทศนาบางช่วงบางตอนที่ส่อไปในทางที่ล่อแหลมหรือผิดเพี้ยนจากคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าหากผู้เข้าใจผิดก็ดีหากไม่เข้าใจก็จะเข้าใจผิดหากละเว้นได้ก็ควรจะละเว้นในการขยายคำสั่งสอนที่ผิดเพี้ยนไปซึ่งหัวหน้าที่พักสงฆ์ก็ยอมรับในคำตักเตือนและจะปฏิบัติตามโดยขณะนี้ที่พักสงฆ์แห่งนี้มีหัวหน้าคณะสงฆ์อยู่เพียงองค์เดียวนอกนั้นเป็นผู้ปฏิบัติธรรมซึ่งส่วนใหญ่เป็นผู้หญิงราว30คนและโดยปกติจะห้ามบุคคลภายนอกผ่านเข้าไปในที่พักสงฆ์โดยไม่ได้รับอนุญาตโดยอ้างว่าเป็นการรบกวนผู้ปฏิบัติธรรม5 วิชาที่ถูกควรยกเลิกมากที่สุด จากการสำรวจมาจากการแสดงความคิดเห็นจากชาวชุมชนอีดูโซนเลยได้ทำการจัดอันดับวิชาที่ทุกคนเห็นควรว่าอยากให้ยกเลิกมากที่สุด 5 อันดับแรก 1. ลูกเสือเนตรนารีเป็นวิชาที่สิ้นเปลืองงบประมาณในการจัดกิจกรรมซึ่งในการจัดการเข้าค่ายพักแรมในแต่ละครั้งนั้นก็ต้องมีการเตรียมสถานที่เตรียมอุปกรณ์ต่างๆนอกจากนี้ยังสิ้นเปลืองเงินในการซื้อยูนิฟอร์มอุปกรณ์การเรียนเสริมเติมแต่งต่างๆและสุดท้ายวิชาลูกเสือเนตรนารีนั้นก็ไม่มีผลต่อการสอบเข้ามหาวิทยาลัยอีกด้วย 2. วิชาพระพุทธศาสนาเป็นวิชาที่เน้นในการสอนเกี่ยวกับพระพุทธศาสนาซึ่งแน่นอนว่านักเรียนไทยนั้นมีจำนวนล้านคนทุกคนไม่ได้นับถือศาสนาพุทธเหมือนกันทั้งหมดเพราะฉะนั้นควรเปลี่ยนการสอนแบบศาสนาสากลมากกว่าและควรปลูกฝังความเป็นพุทธศาสนิกชนทางใจมากกว่าการเรียนท่องจำ 3. พละศึกษาเป็นวิชาที่วัดศักยภาพทางร่างกายซึ่งผู้เรียนทุกคนมีศักยภาพที่ไม่เท่ากันและมีความถนัดในกีฬาที่แตกต่างกันออกไปเช่นฟุตบอลมีทั้งคนที่ชอบเตะบอลและไม่ถนัดเตะบอลแต่อาจจะถนัดในกีฬาอื่นหากจะวัดด้วยเกณฑ์ที่เท่ากันก็จะทำให้คนที่ไม่ถนัดนั้นเสียเปรียบ 4. กระบี่กระบองเป็นวิชาที่เรียนแล้วไม่ได้นำมาใช้ในชีวิตประจำวันได้จริงๆและไม่มีผลต่อการสอบเข้ามหาวิทยาลัยซึ่งกระบี่กระบองนั้นอาจจะช่วยให้ฝึกฝนการเคลื่อนไหวของร่างกายแต่หลายๆคนก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าพอเรียนจบก็ไม่ได้นำมาใช้ในชีวิตประจำวันได้เลย 5. ประวัติศาสตร์เป็นวิชาที่มีเนื้อหาในบทเรียนแบบเดิมๆซ้ำๆเน้นการท่องจำทำให้เป็นวิชาที่ดูไม่น่าสนใจและเคยได้ยินมาว่าแต่ละประเทศเขียนประวัติศาสตร์ไม่เหมือนกันแต่ละประเทศก็จะเขียนให้ประเทศตนเองนั้นเป็นฝ่ายที่ดีกว่าอีกฝ่ายเพราะฉะนั้นบทเรียนในหนังสือประวัติศาสตร์จึงไม่อาจที่จะปักใจเชื่อได้ 100% ว่าเป็นเนื้อหาที่ถูกต้อง พบกับสรุปประเด็นข่าวร้อนทางพระพุทธศาสนากับ BPCT Report ได้ใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีครับ ร่วมเผยแผ่ธรรมโดยน้ำนมถั่วเหลือง UHT ตราโอไฮโอ